วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับ Product SolidWorks PCB นะคะ ก็จะเป็น
อืม
อืม
ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับด้านอิเล็กทรอนิกส์เนาะ
อ่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
ก็เราคุ้นๆอยู่กับเครื่องกลนะงาน
อา
ใช่ใช่
SolidWorks ใช่ไหมเขียนแบบเครื่องกลทำเครื่องจักรทำนู่นทำนี่นะครับ
ใช่
อันนี้ลองมาดูอีกอีกอีกมุมหนึ่งของเขาบ้าง
อีกมุมหนึ่งใช่
อีกมุมของโลก
เออที่แบบว่า
อีกอุตสาหกรรม <chuckles>
<laughs> อีกอุตสาหกรรมหนึ่งเนาะ
ใช่
ใช่
นะครับ ซึ่งมันเป็นอีกความสามารถที่เขาเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
เรื่อยๆ อาจจะมีความสามารถแบบแปลกๆขึ้นมาอีกก็ได้นะ อนาคตไม่รู้
ใช
นะครั่บทีนี้ พี ซี บี นะครับมันคืออะไรเดี๋ยวให้พี่ออฟกับพี่พลอยลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ
อาได้
ลอง present ให้เพื่อนๆดูว่า
ก็ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาเนาะเรามาดูอ่าโอเวอร์วิวเขาก่อนดีกว่านะคะว่าอะไรคือ
อืม อ่าครับ
SolidWorks PCB เนาะ
อืม
อา มาดูการ์ตูนนะสั้นๆอา
ดูการ์ตูนก่อน
ดูการ์ตูนเลยครับ
จูราสสิกป่ะ ไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ออฟงง
อันนั้นอันนั้นคือไดโนเสาร์กับคนเนาะอันนี้เป็นหุ่นยนต์กับหุ่นยนต์
อ่า
ใช่
ครับ
ก็เอ่อเราอยู่ในช่วง สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมคะ
อืมครับผม
ก็อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ก็มาแรงมากๆเลย
ครับ ก็ปกติการดีไซน์ พี ซี บี กับ Mechanic เนี่ย ก็โดยปัจจุบันเขาแบ่งฝ่ายกันอยู่แล้วครับเหมือนในการ์ตูนเลย
ครับผม
ก็ต่างฝ่ายต่างทำงานนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เวลารับส่งไฟล์ก็ต้องส่ง save ไฟล์หากัน หรือส่งทางอีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วเวลาเอาไฟล์หรืองานมา
อืม
ประกอบเข้ากันเนี่ยแน่นอนมันมีการเกิดปัญหานะครับระหว่าง
ครับ
พี ซี บี กับตัว Mechanic
อ่าครับ
พี ซี บี ใส่ไม่ลงล็อกมั่ง
อ๋อไม่ไม่ตรง
ไปทำให้บอร์ดแตกบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ครับ
grip ล็อกเขาอะไรแบบนี้
ก็คือพอ คือมันเป็นจุดสิ้นสุดเลย คือได้บอร์ดมาเราก็ต้องแก้ใหม่หมด
ครับ
กลับไปทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยครับ อย่างตัวการ์ตูนนี้เลยประกอบแล้วปุ๊บ
อ่าประกอบแล้ว
นี่ครับ
อ่าประกอบกัน
ปึ๊บ ๆ ๆ ๆ นะฮะ โป๊ะ
อือหือล้าวครับ
อย่างเงี้ย ไม่พอดี ครับเรียบร้อย
ร้าว
อันนี้ก็เหมือน
เอาใส่ไม่ลงอีก เอาเอาหักอีก
ต่างฝ่ายต่างโทษกันอะไรอย่างงี้
เอาพังเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเรื่องละเอียดเนาะ
ใช่ครับ พี ซี บีนี่เป็นเรื่องละเอียดมาก
กับตัวพี ซี บี บอร์ด
เออนะครับ ก็สู้กันไป นี่มีดาบเลเซอร์ด้วย
<chuckles>
<laughs> ดาบเลเซอร์ก็มา
นี่มีปืน
ค่ะ ก็แต่ว่าในชีวิตจริงก็คือเราทำงานร่วมกัน
อ
ครับ
กับหลายๆฝ่ายเนาะมันก็จะมีความผิดพลาดบ้างอะไร
า
ครับ
บ้างนะคะ
นี่
ก็นี่เลย SolidWorks PCB
นี่เลยครับ อื้อฮือ
อือหื
นะคะเข้ามา
เอฟเฟกต์สวยงาม
อ
<chuckles>
ช่วยลดช่องว่างในการทำงานนะคะระหว่างสองทีม
ครับ ก็ลดลดอย่างที่ปัญหาอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้
ใช
ใช่
่
นะครับ
ครับ
ทีมหนึ่งก็ดีไซน์ mechanic ไป
อือฮึ
อีกทีมหนึ่งก็ไปออกแบบแผ่น
ใช่ครับ พีซี
พีซี
บี
บี สุดท้ายแล้วต้องต้องเอามารวมกัน
มารวมกันอยู่ดีนะครับ
ใช่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องคุยกันอยู่ดีเนาะแต่ว่าก็จะทำให้ความผิดพลาดลดน้อยลงนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องเอาดาบเลเซอร์มาตีกันละ
อ่าเป็นไง รอเลยได้ product ที่สวยงามออก
ใช่
ใช
มานะครับ
่
อา ด้วย SolidWorks PCB
นี่
อ่
นี่ค
นะครับ
า
รับ
อ่ะคราวนี้แล้วเรามาดูอีกอันหนึ่งให้พี่ให้พี่ออฟลอง
ใช่
อ่า
ลองลองลองเปิดตัวจริง
เพื่อ
ๆ ให้ดู
ใช่ค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจเนาะว่าจริงๆแล้ว
อ่า
SolidWorks เนี่ยเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญทางด้านงาน mechanic
ครับ
แต่ว่าพูดถึงอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะเขาก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือน
อืม
ไม่แพ้เลย
กันเนาะ
นี่ไง เป็นไง
อ่า
ก็เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ high-end ในฝั่งของการออกแบบ
ครับ
พี ซี บี เหมือนกัน
ครับครบวงจรเลย
อันนี้คือ อันนี้คืออยู่ใน SolidWorks PCB
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โหทำแบบนี้ได้เลยนะครับ
เนี่ย การอะไร
อันนี้คือซอฟต์แวร์ SolidWorks PCB เลย ครบองค์ประกอบในการออกแบบ พี ซี บี
พี ซี บี
ครับ อือหือ
นะคะ
alignment ได้ ปรับระยะได้อัตโนมัติ
ใช่ alignment ได้ปกติครับก็มัลติ
ที่เราเห็นอยู่ก็คือวางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวเล็กๆอ่า
ใช่ครับพวก เอส เอ็ม ดี อะไรพวกนี้ฮะอันนี้การเดิน
ครับ
track นะก็คือเขาจะหักหลบหรือผลักเส้นที่เราเดินไปแล้วออกให้ด้วยนะครับ
อ่า โอ้โห
มีพวก Design Rule Check นะ Design Rule ตั้งค่าพวก Clearance การ keep ระยะของ เวียเน็ต ต่างๆ มีให้ครบเลย
ครับ
แล้วก็ Preview ทรี ดี ดูได้นะฮะ
สวยมาก
อ่านี่ฮะ
มีดูทีได้ด้วย
นะคะ
ได้ครับได้ได้อยู่แล้วครับ
นะครับขนาด ปัจจุบันนี้แค่ออกแบบแผ่นวงจร ก็ยังทำเป็น ทรี ดี ได้แล้ว
อ่าใช่ฮะ
นะครับเพื่อให้เราเห็นแบบอารมณ์ในการทำงาน
ใช่
เฮ้ย มันจะประมาณแบบนี้ เฮ้ย ไม่สวยป่ะ เฮ้ยอยากขยับตรงนู้นตรง
อ่า
นี่อย่างนี้นี่เขาหลบเลยเนาะ
นี้อะไรแบบนี้
ได้ครับเขาหลบให้เองเลย
คือสวยมาก
อ่า นะครับ
อันนี้คือการเดินขดงอเนี่ยสามารถปรับ
นี่นี่เขาขดทำไมคะเนี่ย
อ่าไม่
ให้ไฟมันวิ่งดีเหรอหรือเปล่า อันนี้เด็กเครื่องกลงงครับ
<laughs>
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่าอย่างนี้เป็นการเดินอ่า track นะพร้อมกันแล้วใส่เวียขึ้นมา
เวีย
อ่า
สี่อัน
เวียนี่คือเอ่อเขาเป็นอะไรกับเบลล่าหรือเปล่าคะ
อันนี้ผมไม่ไม่ค่อยดูละคร
ไม่ควรเล่นเนาะ
อ่างง
ไม่ค่อยเล่น
ไม่
ไม่เล่นเลยไม่
ครับ
ควรเล่นเนาะ
เล่นเลย เมื่อกี้มันก็ซ้อมมารอบหนึ่ง
อ่าอันนี้ก็คือการเดิน track พร้อมกันหลายเส้นนะในแนวโค้งอะไรพวกนี้
อ
นี่
คือเดินก็เส้นเก่าก็จะหายออกไปเส้น
ืม
อ๋อมาจอยกันอย่างนี้อ๋อครับ
ใหม่จะเกิดขึ้นเลยใช่ครับ
คือเขาจะรู้เองว่าอันนี้มันมีอยู่แล้ว เขาก็พยายามจะตัดออกไปอะไรแบบนี้เพื่อเพื่อที่จะลดพื้นที่อย่างนี้ไป
ใช่ฮะ อันนี้ก็ track ใช่ครับ
อือหือ
ก็คือดีไซน์ง่ายขึ้น
ครับ
นะฮะอันนี้คือ
ก็คือเราสามารถที่จะสื่อสารกันระหว่าง ฝั่งที่ดีไซน์ตัว outline มาก่อนได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
outline ของตัว พี ซี บี นี้โดยทำจากอาจจะเป็นทางทำทางจาก Mechanical ไป
ใช่
แล้วก็อัปเดตกันทางโปรแกรมได้นะครับของเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ออฟคงมีโชว์บ้างมีไหม
ใช่อ่า อ่าเดี๋ยวจะมีให้ดูครับว่ามันเล่นร่วมกับ
อ่า
SolidWorks ได้ยังไงนะครับอันนี้จะเป็นโปรเจกต์ตัวโดรนโดรนดีไซน์
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คือตั้งแต่เริ่ม
โดรนโดรน
โดรนโดรนโดรน
โดรน
โอเคโดรน
โดรนอ๋อต้องมีรอเรือด้วย
โดรน
มีรอเรือด้วย
โอ้กำลังฮิตเนาะกำลังฮิตเนาะเพราะว่าในส่วนของ Product Design เนี่ยการที่เรามีบอร์ด
นี่ไง
อ่า
สี่เหลี่ยมๆมันคงแบบ
อ่า ไม่เท่อะ
ไม่เท่อะ
มันเอาไปแล้วอะเนาะ
ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว
เออไม่เฟี้ยว
อ่า ก็คือเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปกลไอตัวโครงสร้างของของตัวโดรนเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่
ค่ะ
อ่า
ทีนี้เราก็ต้องออกแบบแผ่นให้มันคล้องสอดคล้องกันกับลักษณะของมันด้วยนะ
ใช
ใช่ shape ของบอร์ด
ครับ
่
พี ซี บี กับตัว
อ่า
cover ของตัวโดรนอะไรเงี้ยฮะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้ตรงอย่างที่บอกมันก็เจาะรูไม่ได้ใช่
เราก็
ใช่เจาะ
ไหมเจาะรูแล้วมันก็
ใช
รู
่ค่ะ
ยึดไม่ตรงใช่ไหม
น็อตขันแตกอะไรเงี้ยเกิดปัญหานะครับ
นี่ไง
รวมถึงเราจะได้ Product Design ที่มีตัวบอร์ดเนี่ยกระชับมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
มีมีรูปทรงที่สวยขึ้นใช้พื้นที่เต็ม
ครับ
area เลย
อ่า
อันนี้เขาเริ่มแล้วเริ่มเริ่มที่จะประกอบแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ครับ ใช่ฮะอันนี้คือสร้างตัวบอร์ด พี ซี บี ขึ้นมาจาก SolidWorks ก่อน
อืม ครับผม
นะเพื่อที่จะทำการ ตัดบอร์ดอะไรเงี้ยนะครับให้มันพอดีกับตัว cover เนี่ยอันนี้ก็
อ๋ออันนี้คือยัง อันนี้คือเป็นดีไซน์แรกคือมันก็ใหญ่ๆเทอะทะแบบนี้
ใช่ครับ ก็เป็น default ที่ออกมานะครับอันนี้ก็จะใช้คำสั่งของ
ใช่ค่ะ
SolidWorks เนี่ยทำการวาดนะครับคือ convert entity นะครับให้พอดีกับตัว shape
ครับ
อ่าเนี่ยฮะก็คือใช้คำสั่ง SolidWorks ได้เลยนะครับพอปุ๊บ
อ๋อแค่นี้เอง
อ่
ใช่ครับก็ได้
ได้แล้ว
าขอบมุมเป๊ะ
ได้บอร์ดมาแล้ว
โอ้
เลย
เป๊ะ
สีสีเหมือนเป๊ะเลย
จาก ใช่
ใช่ก็คือถ้าสมมุติใครที่เคยดีไซน์ตัว พี ซี บี มาก่อนเนี่ยจะรู้เลยว่ามันดีไซน์ยากทุก
ครับ
shape board ในตัวซอฟต์แวร์ครับแต่เนี้ยคือง่ายๆจาก
อืม อ๋อ
SolidWorks
อืม
แล้วส่งออกไปได้เลย
ก็คือสามารถอ้างอิงจากขอบงานจริง ๆได้
ใช่ครับ ก็คือลดปัญหาว่ามันจะไม่พอดีอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็คือส่งข้อมูลกลับไป
ครับ โดยผ่าน task pane ด้านขวามือ
ใช่ครับ
แล้วเอ่ออีกฝั่งหนึ่งที่ทำงานทางนี้อยู่กำลังเขียนวงจรอยู่เลย
อ่า
ก็จะมี alert ขึ้นมา
จะมี pop up เนี่ยฮะอย่าง alert ตรงนี้ขึ้นมาบอกว่ามีการอัปเดตบอร์ดมาใช่
อ่านี่มี message มาแล้ว
เราไม่ต้องโยนไฟล์กันในไลน์หรือว่า
อ่าไม่ต้องโยนแล้ว
อ่าใช่ครับ
<laughs> อีเมลกันแล้วนะคะ
<laughs> ก็คือทำงานไปด้วยกันเลย
โยนโยนไปโยนมางงตกลงมัน
งงใช่
เพราะว่าเวลาเวลาเราโยนกันไปโยนกันมาเนี่ยค่ะ
อันไหน
เราไม่สามารถรู้ได้ด้วยนะว่าตัวไหนขยับ
อ่าครับคอมเมนต์ไม่ได้เนาะ
แต่ว่าถ้าในตัว push pull เนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีตัวไหนขยับเปลี่ยนแปลงอะไรไป
อ่า
อ๋
บ้าง
ครับ
อ ครับ อัปเดตให้เราดูได้
ใช่
ใช่
อย่างตัวนี้ก็เขียน schematic เสร็จก็อัปเดตตัว
อ่า
footprint นะก็คือหน้าตาของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละนะครับ
ครับ อืมอืม
เพื่อที่จะไปวางในตัวพี
เอาเข้าไปในโปรแกรมก่อน
ซี บี ใช่ครับอ่า
ก็โหเยอะเหมือนกันเนาะโหดูเหมือนดูเหมือนไม่มีอะไรนะมีเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่ครับเยอะ <laughs> เยอะแยะหมดครับตัวคนที่เขียน
อ๋อเนี่ยแล้วก็ดึงมาวาง
พี ซี บีใช่ครับ วางวางวางนะครับ นี่ก็คือเต็มบอร์ด
ผมแป๊บเดียวเองวางได้ขนาดนี้เลย
<laughs> แต่ขนาดนี้
<laughs> นะครับ
<laughs> อันนี้คือวางเสร็จก็ส่งตัวอุปกรณ์กลับไปได้เลยเขาก็จะ
ประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
มีมีอะไรจะไปติดของคุณอีกไหม
ติด cover
คุยกันก่อน
อ่าใช่
ติดรูต่ออะไรบ้างไหม
อืม
ก็คือก็จะเห็นก่อนเลย
ก็ก็ได้เอาไลน์แล้ว ก็คือส่งให้ทางอีกทีมหนึ่งก่อนว่า เอ้ย cover คุณจะดีไซน์ได้หรือเปล่าแบบนี้
อ่า
ถ้าผมทำแบบนี้มา
ใช่
คุยกันก่อน
ก็คือก็จะได้เป็น part SolidWorks มาเลยนะเป็น SolidWorks part เลย
ครับ ได้ได้ทรี ดี ด้วยเลยเหรอ
ใช่ครับ ไม่ต้องวาดเลยประกอบมาเอง
ว้า นี่ไง
นี่ใช่
เลย
อันนี้
โอ้โ
นี่
เรากลับมาที่ SolidWorks แล้วนะ
ห
อ่ากลับมา SolidWorks แล้ว
คะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทางด้านเอ่อ engineer อิเล็กทรอนิกส์เนาะเขาส่งกลับ
ครับ
อ่า
มาว่ามีตัว
อ่า
อุปกรณ์อะไรบ้าง
นะก็เข้ามาในบอร์ดเลย
แล้ว
หน้าตาอย่างนี้เลย
ที่เดียวกันเลย
แล้วฝั่งฝั่งนี้สามารถ ถ้าสมมติมันติด สมมุติว่าปลั๊กตัวหนึ่งติด ผมขยับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม
โอ้โหพี่ชายอย่างกับเห็นอนาคตนี่ค่ะกำลังขยับเลย
ได้เราเตรียมกันมาแล้วไง
นี่ครับ <laughs> ขยับได้เลยครับ ขยับได้เลย
<laughs> ขยับได้เลย
นี่ไงพอเราขยับแล้วก็คือใส่ message ไปด้วยเฮ้ย
ส่งข้อมูลกลับไปได้ใช่ บอกว่า
อ่าใช
ตรงนี้ตรง
มีการ
่
นี้ไม่ได้ตรงนี้ติดนู่นนี่นั่น
move นู่น move นี่อะไรก็แล้วแต่นะก็ให้ทางอิเล็กทรอนิกส์ดูแล้วก็ไปแก้ไขพวก
อ่าใช่ไหม
tag ลายทองแดงต่างๆนะฮะนะก็เขาก็วิวดู
อันนี้ก็ส่งกลับมาแล้วเนาะ
นี่มาแล้วเอาอัปเดตให้ดูก่อน
นะครับ
นี่เวลา
ใช่
ปึ๊บ
ขยับเขาก็จะเห็นเลยว่า
ชื่อเห็นเลยครับว่ามี
อ๋
อ่ามีการเลื่อนเป็น
การขยับเข้าไป
อมันมูไปตรง
สีชมพูชมพู
อ่า
นี้
ใช
accept ก็โอเค
่
จะติดอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
อ่าถ้าติดเรามาแก้ไขได้ ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถ move ได้หมดทั้งคู่นะครับ
ครับ ก็คือในในบางในบางครั้งเนี่ย ฝั่งของคนออกแบบอุปกรณ์ต่อจากนี้ไปเช่น cover หรืออะไรก็ไม่รู้แหละฝั่งฝั่งที่ต้องออกแบบ Product เนี่ย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
มันอาจจะไปติดอะไรบางอย่างมันรู้มุมนี้มันลงไม่ได้หรอกอุปกรณ์ตรงนี้ก็ขยับได้แต่ในอีกทางกลับกันถ้าสมมติว่าคนที่ออกแบบเบื้องต้นไปแล้วใช่ไหมครับกลไกออกแบบไปแล้วฝั่งของคุณออฟเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับบอกว่าเฮ้ยไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
component มันวางลายไม่ได้
อืม
มันต้องมีการขยับไปตรงนี้นะ
อืม
พอขยับมาก็มาดูทางนี้ว่ามันติดอะไรหรือเปล่าคือมันสามารถที่จะโต้ตอบกันไปมาได้
ใช่ ใช่ real time เลยทำงานพร้อมกันเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเดิน track ปกตินะครับที่เมื่อกี้ได้
อ่าเสร็จแล้วก็ไปเหมือนเดินลายวงจรเหมือนเมื่อกี้นี้เอานี่ไง
ใช่เนี่ยฮะเนี่ยก็เดินลายจากคือจากเส้นใหญ่คือปรับปุ๊บเป็นเส้นเล็กมุดเข้าไปใน
อ่า มีเส้นหมี่ไหม
เส้นหมี่เลย
<laughs> อยากเล่นน่ะ
<laughs> เส้นเล็กเส้นหมี่หมดครับ
พี่ชายแย่งพลอย
นี่ไงเส้นหมี่เส้นเล็กเห็นปะ
<laughs> เนี่ย อ่าเนี่ยอันนี้คือขาของ
อ๋อ
ไอ ซี นะฮะเล็กๆอย่างเงี้ยเดินคือมันต้องเดินเรียงกันเนี่ยก็คือเดินได้ทีเดียวเลย
พูดถึงขาของ ไอ ซี เมื่อกี้พลอยเห็นแวบๆว่าเขามีเปิดตัว Data Sheet
อ่า
ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใน
อืม
ในตัว schematic มันก็จะมีพวก Data Sheet อยู่อ่าอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไงมีอย่างนี้ด้วย
จะมี Supply Link คือเราวางอุปกรณ์ไปก็สามารถ add ได้เลย add ยี่ห้อแล้วไปได้เลยใช่ฮะ
อืมยี่ห้ออะไรแบบนี้อ๋อจริงๆเหมือนของไฟฟ้าเลยเนาะ
อุ๊ยถ้า
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเป็นตอนเรียนนี้ต้องมานั่ง search Google เอานะว่าขาไหนเป็นขาไหน
อ่าเนี่ยมี Data Sheet ครับดูได้เลยเนี่ย
เฮ้ยนี่ ง่ายมากเลยอ่ะ
ต่อให้มันต่อให้มีผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันครับ
<laughs>
ไม่รู้ขาอะไรผมก็เพราะเราไม่ค่อยไม่ใช่สายนี้นะ
เนี่ย ใช่
นะ
อันนี้ก็
อันนี้ต้องยอม
ใช่ output ก็ gen ได้ Parasolic step file เพื่อไปใช้งานต่อจะไปใช้ simulation ก็ได้อะไรอย่างเนี้ยฮะคือมี
ครับ
output ให้
ก็คือเป็นเหมือนซอฟต์แวร์ที่ออกแบบแผ่น พี ซี บี โดยเฉพาะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ครับครบเลย
ต่อยอดได้ในการผลิตได้เลย
ใช่ใช่ครับพวก
เราไปทำ ซี เอ็น ซี เจาะหรือว่าจะเดินลายอะไรยังไงแล้วแต่ได้อย่างนี้ได้
ใช่ครับ คือ gen เป็น Gerber เป็น เอ็น ซี ดี รูเจาะอะไรต่างๆ คือทำได้หมดเลย
ครับ อืม
นะฮะ
บอกตรงครับไม่รู้จักเลยครับอะไรนะ Gerber เหรอ
Gerber ครับ Gerber มันเป็นไฟล์ไฟล์กลางของตัว
เหรอ
พี ซี บี ว่าไว้ผลิตตัวบอร์ด
อ๋ออืมนะครับ
นะฮะก็เป็นแต่ละ layer layer ไป
โหวันนี้วันนี้
อันนี้นี่ได้ทั้งหมดกี่ layer นะคะ
อ่าสิบหก layer ครับสอง signal นะ
สิบหก layer
เฉพาะ signal
อืม
อ่าหมายความว่ามันทับแผ่นกันขึ้นไปอย่างนี้ได้อีก
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นชั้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 นใช่
โห advance มากครับวันนี้วันนี้ได้อัปเดตเทคโนโลยีได้ความรู้ด้วยนะมีเสริมให้ด้วย
อ่า อันนี้ฮะอันนี้ก็เป็น step file ออกมา ก็ไปดูวิวอะไรต่างๆตรงนี้
แล้วมันเดี๋ยวกันนะผมถามว่าต้องถามว่ามัน simulate หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็เอาไปซิม ถ้าเป็นส่วน simulate ก็จะเป็นแค่กราฟ บอกแค่เป็นรูปกราฟวัดออกมา ไม่ได้แบบ
อืมอ๋อทำได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ จะไม่ได้เหมือนเหมือนกับ SolidWorks Simulation ที่จะซิมความร้อนอะไรเงี้ย
ไม่ sim sim หมาย sim หมายถึงว่าวงจรมันมันถูกต้องไหมมันช็อตกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
จะเป็นดู output มากกว่าครับว่าเอาใช่ดูได้เป็นกราฟใช่
เออดูได้ไหม ดูได้ด้วยเหมือนกันคือใส่เคอใส่ กระแสไฟใส่ไฟไปนู่นนั่นนี่
ใช่ครับ ดูโวลต์ดูความถี่อะไรพวกนี้ที่ออกมาจากบูธใช่ครับทำได้ด้วยเหมือนกัน
ก็ทำได้ด้วยเหมือนกัน อ๋อค่อนข้างครอบคลุมนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราเราสามารถที่จะรู้ด้วยว่าเราใส่อุปกรณ์ตรงนี้ไปแล้วมันมันผิดหรือมันถูกยังไงได้เลย
อ่าใช่ฮะ
อ๋อโอเค simulate ดูได้
แต่ว่าเขาไม่ได้แบบคิดให้ว่าต้องแก้เป็นตัวไหนนะจะต้องเราจะต้องดูจากกราฟเอาเองว่ามันได้ตามที่เราดีไซน์ไหม
อ่า อ่าอ่า อืม
อ่า
โอเคแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะถ้าทำทำให้ผมก็ไม่ต้องทำงานกันแล้วล่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
engineer ก็ซื้อโปรแกรมไปก็ตกงานกันหมดเลย
ใช่ครับโอเค
นะครับ
ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ SolidWorks PCB ที่เอามานำเสนอ
อ่าครับก็
อ่าฮะ
ค่อนข้างจะหวือหวานะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าจริงๆ
ไม่
แล้วเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็น high-end เลยนะในการออกแบบพี
อืม
ซี บีนะคะ
ใช่
อืม
cover ทุกการทำงานสำหรับการออกแบบบอร์ด
ครับ
พี ซี บี
ครอบคลุม
ครอบคลุมมากมากกว่าที่เราเคยมีด้วย
อืม
อืม
เนาะในฟังก์ชันที่ทำงานร่วมกับ ทางด้าน mechanic นะคะ ก็เป็นซอฟต์แวร์เดียวกันมันก็ง่ายขึ้นอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืมมาตอบโจทย์นะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ คืออาจจะไกลตัวสำหรับคนที่ทำงานทางด้าน mechanical นะแต่ว่าเรามาจองพื้นที่ไว้ก่อนครับเผื่ออนาคตพี่อาจจะไปทำงานอีกที่หนึ่งที่ต้องเจอลักษณะงานแบบเนี้ย
mechanic ใช่ฮะ
ใช
อ๋อเฮ้ย่พี่ไม่มีแบบนี้เราแนะนำกันได้แล้วก็ติดต่อมาที่น้องพลอย
ใช่
ค่ะ
ครับอยากจะให้ดูวันนี้แล้วอาจจะแบบ ไม่ถึงใจอ่ะอยากดูตัวจริงๆแล้วก็อยาก ให้น้องออฟไป สาธิตการทำงานให้ดูจริงๆว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อาจจะมีคำถามคำตอบที่มากกว่านี้
อ่า ได้ครับ ได้
นะครับ
อยากเจอหน้าเจอตาก็
ฮะได้ อ่า
เออนะก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับที่ AppliCAD เรานี่แหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีทีมงานจัดทีมงานไปหาไป demo ให้ดูไปไปอธิบายให้ฟัง
เอ่อ <laughs> ติดต่อได้ติดต่อได้ ใช่ค่ะ